สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันสิบแปด นะครับอยู่กับอชวีทางอาร์เซนอลดีครับสำหรับการลุ้นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในสุดสัปดาห์นี้นะครับก็กำลังอยู่ในช่วงที่น่าสนใจนะครับเมื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถเปิดบ้านเก็บสามแต้มจากลีดยูไนเต็ดผู้มาเยือนไปได้แบบจะเรียกว่าเฉียดฉิวก็ได้นะครับแม้ว่าพวกเขาจะขึ้นนำลีดยูไนเต็ดไปได้ถึงสองประตูต่อศูนย์จากครึ่งแรกแล้วก็มีฟอร์มการเล่นที่เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเป็นแฟนอาร์เซนอลดูอยู่เพื่อที่จะลุ้นให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เสียแต้มเนี่ยก็คงจะตัดใจนะครับแล้วก็อาจจะเลิกลุ้นไปเลยแต่ว่าท่านที่ตามดูเกมอยู่ก็จะมีความหวังลางๆเหมือนกันนะครับเมื่อลีดยูไนเต็ดสามารถยิงตีตื้นได้ตั้งแต่ต้นครึ่งหลังนะครับแล้วก็มาได้จุดโทษตามตีเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แล้วก็ยื้อกันอยู่จนถึงช่วงท้ายเกมจริงๆนะครับก็เป็นความยอดเยี่ยมของฟิลโฟเดนที่มายิงประตูอาจจะเรียกว่าผีจับยัดมันก็ไม่เชิงนะครับด้วยความยอดเยี่ยมของการหาโอกาสทำประตูแต่ว่ามันก็มีความโชคดีด้วยที่แม้ว่าจะมีตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมขวางช่องทางการยิงอยู่เยอะนะครับแต่ว่าในจังหวะการยิงเนี่ยบอลก็สามารถที่จะทะลุไปเสียบเสาทางด้านขวามือของผู้รักษาประตูลีดยูไนเต็ดได้นะครับทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ได้ประตูขึ้นนำสามประตูต่อสองแล้วก็เก็บชัยชนะได้ในที่สุดนะครับก็ถือว่าน่าเสียดายสำหรับแฟนบอลอาร์เซนอลซึ่งจากผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นก็ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเก็บเพิ่มได้อีกสามแต้มนะครับจากเดิมที่มีอยู่ยี่สิบสองแต้มเนี่ยก็กลายเป็น ยี่สิบห้าแต้มตอนนี้พวกเขาขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สองนะครับตามหลังอาร์เซนอลอยู่สี่แต้มผลต่างประตูได้เสียตามหลังอาร์เซนอลอยู่สามลูกนะครับตอนนี้อาร์เซนอลแข่งไปสิบสองนัดนะครับน้อยกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่หนึ่งนัดแต่ว่าคืนนี้จะต้องมีเกมที่สำคัญมากนะครับเมื่อจะต้องบุกไปเยือนสิงโตน้ำเงินครามเชลซีทีมที่เคยอยู่ในตำแหน่งรองจ่าฝูงก่อนที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะไปยึดมานะครับคืนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมที่สำคัญของทั้งเชลซีแล้วก็อาร์เซนอลถ้าหากว่าอาร์เซนอลสามารถเก็บสามแต้มได้ก็จะฉีกหนีเชลซีไปเป็นเก้าแต้มนะครับในขณะที่ก็จะทิ้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับที่สองไปเป็นเจ็ดแต้มซึ่งก็จะทำให้สถานการณ์การลุ้นแชมป์เนี่ยมันดูสดใสมากขึ้นนะครับกลับกันถ้าอาร์เซนอลเกิดพลาดท่าเก็บแต้มเพิ่มไม่ได้นะครับก็จะกลายเป็นเชลซีที่จะเป็นอีกทีมหนึ่งที่จะทำให้การแข่งขันพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เข้มข้นมากขึ้นนะครับเมื่อพวกเขาจะกลายเป็นว่ามียี่สิบหกแต้มแล้วจะตามหลังอาร์เซนอลอยู่เพียงแค่สามแต้มนะครับส่วนเรื่องของผลต่างประตูได้เสียก็ต้องดูจำนวนประตูที่เกิดขึ้นในเกมนี้นะครับแต่ถ้าหากว่าเกมนี้แบ่งแต้มกันไปคนละหนึ่งแต้มเนี่ยอาร์เซนอลก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ยังหายใจหายคอได้คล่องอยู่ประมาณนึงนะครับเมื่อจะเป็นฝ่ายที่นำแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับที่สองไปเป็นห้าแต้มนะครับแล้วก็ทิ้งห่างเชลซีอยู่หกแต้มเช่นเดิมนะครับซึ่ง ในเกมค่ำคืนนี้เนี่ยจะแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับซึ่งผลการแข่งขันเนี่ยก็จะส่งผลต่อทิศทางการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ของอาร์เซนอลเป็นอย่างมากนะครับก็มีโอกาสออกได้ทั้งสามหน้านะครับด้วยสถิติด้วยข้อมูลแล้วก็ฟอร์มในช่วงที่ผ่านมาการเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซีก็ไม่น่าจะทำให้แฟนบอลเชลซีอุ่นใจได้นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามก็ต้องดูที่หน้างานจริงๆว่าด้วยจังหวะด้วยโอกาสที่เกิดขึ้นในเกมนี้เนี่ยทีมไหนจะมีความเฉียบคมแล้วก็ใช้โอกาสที่มีได้มีประสิทธิภาพมากกว่ากันนะครับในฐานะแฟนบอลอาร์เซนอลก็แน่นอนนะครับก็ต้องการให้อาร์เซนอลเก็บสามแต้มได้ในคืนนี้เนี่ยทางมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยได้อัปเดตก่อนเกมนี้นะครับใน Press Conference ว่ากองหน้าตัวความหวังทั้งสามรายของอาร์เซนอลไม่ว่าจะเป็นคายฮาแวร์ตวิกเตอร์โยเคเรสแล้วก็กาเบรียลเชซุสเนี่ยจะยังไม่พร้อมในเกมนี้นะครับแต่ก็มีความใกล้เคียงมากๆแต่ว่ายังไงก็ตามข่าวที่ออกมาหลังจากนั้นนะครับโดย Hand of Arsenal แหล่งข่าวที่ก็มีผู้สื่อข่าวชื่อดังหลายรายติดตามอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Fabrizio Romano ซามี่ม็อกเบลก็ระบุว่าทางวิกเตอร์โยเคเรสแล้วก็กาเบรียลเชซุสเนี่ยก็จะเป็นผู้เล่นที่เดินทางไปที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับส่วนโอกาสลงสนามส่วนตัวก็มองว่าดูจะน้อยเต็มทีแต่ก็หวังว่าจะมีสักคนหนึ่งนะครับที่ผ่านความฟิตเพื่อเป็นทางเลือกให้กับมิเกล อาร์เตต้าได้ในกรณีที่แผนการใช้มิเกลเมริโนในการยืนหน้าเป้ามันเกิดไม่ work ขึ้นมาสำหรับเกมในค่ำคืนนี้นะครับส่วนตัวผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยก็คงจะมีคำถามเกิดขึ้นว่าระหว่างมาร์ตินโอเดการ์ดกับเอเบรชีเอเซ่เนี่ยควรจะเป็น คนไหนที่จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับแล้วก็มิเกล อาร์เตต้าจะเลือกใครโดยส่วนตัวเชียร์ให้มิเกล อาร์เตต้าเนี่ยเลือกใช้มาร์ตินโอเดการ์ดก่อนนะครับนั่นก็เพราะว่าโอเดการ์ดเองก็จะช่วยในการครองเกมได้มากกว่าแม้ว่าความหวังในการทำประตูจากมิดฟิลด์ทีมชาตินอร์เวย์รายนี้จะดูน้อยกว่าประตูที่จะมาจากเอเบรชีเอเซ่ส่วนตัวก็อยากจะเก็บเอเซ่เอาไว้เป็นอาวุธเด็ดนะครับเมื่อโอเดการ์ดไม่สามารถช่วยทีมได้จริงๆการเอาเอเซ่ลงมาก็จะช่วยเพิ่มความหวังในการทำประตูได้มากขึ้นแต่ถ้าเกิดให้เอเซ่ลงไปเล่นก่อนแล้วเอเซ่ยังทำงานไม่ได้ตามเป้าการจะเปลี่ยนเอเซ่ออกไปแล้วโอเดการ์ดลงมาซึ่งโอเดการ์ดอาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าคาดหวังประตูจากมิดฟิลด์กัปตันทีมรายนี้ได้ ค่อนข้างน้อยหน่อยนะครับเมื่อเทียบกับความหวังที่จะได้ประตูจากเอเบรชีเอเซ่แต่ว่ายังไงก็ตามมันก็มีทางเลือกที่จะใช้ นักเตะทั้งคู่ลงสนามไปพร้อมกันนะโดยให้เอเซ่เนี่ยอาจจะขยับไปยืนริมเส้นฝั่งซ้ายแต่ถ้าถามว่าโนนี่มาดูเอเก้ซึ่งกำลังฟอร์มดีจะสูญเสียโอกาสในการลงสนามไปโชว์ฟอร์มเจอกับทีมเก่าหรือไม่นะเพราะว่ามันก็มักจะมีกฎการยิงประตูทีมเก่าอะไรแบบนี้แต่การที่ถ้าจะให้โนนี่มาดูเอเก้ลงไปยืนเป็นตัวจริงเนี่ยมันก็อาจจะมีอีกแง่มุมหนึ่งที่อาจจะคิดได้เหมือนกันนะว่านักเตะที่ทางเชลซีไม่ใช้แล้วนะมองว่าไม่สามารถที่จะเป็นตัวเลือกอันดับแรกในตำแหน่งของตัวเองนะในทีมของเชลซีกลับกลายเป็นได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับอาร์เซนอลนะครับมันก็จะเกิดมุมมองทางจิตวิทยาได้เหมือนกันว่าอาร์เซนอลมาพร้อมด้วยขุมกำลังที่เป็นรองเชลซีหรือเปล่านะครับจริงๆเชลซีก็ขาดผู้เล่นคนสำคัญไปหลายรายเหมือนกันแต่ว่าตัวจริงที่ยังลงเล่นอยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นขุมกำลังที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับอย่างที่ได้พูดไปเมื่อวานแต่ยังไงก็ตามนะครับในช่วงหลังอย่างที่ได้หยิบยกสถิติมาพูดคุยกันเมื่อวานนะครับว่าอาร์เซนอลมาเยือนที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยหกครั้งหลังสุดยังไม่แพ้เลยนะครับชนะไปสามครั้งแล้วก็เสมอสองครั้งเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่มีอะไรจะต้องเกรงกลัวความเป็นเจ้าบ้านของเชลซีนะครับในนาทีนี้หวังว่าอาร์เซนอลจะบุกไปเก็บสามแต้มได้สำเร็จที่สำคัญถ้ายิงประตูได้ถล่มทลายก็จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับการตะลุยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ของอาร์เซนอลนะครับก็สำหรับเรื่องราวอื่นๆเนี่ยก็มีข่าวสารเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะอยู่บ้างเหมือนกันนะครับเมื่อเดือนมกราคมใกล้จะมาถึงแต่ว่าในช่วงนี้เท่าที่ดูก็ยังไม่ได้มีอะไรที่เร่งด่วนนะครับยังไงก็จะนำมาอัปเดตกันให้ตามช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ได้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันไว้สักนิดนึงนะครับคืนนี้ก็เชียร์อาร์เซนอลให้เก็บสามแต้มให้ได้ไปด้วยกันนะครับขอบคุณนะครับ